เด็กหญิง นิยาย
ข้ามฟ้ามาเป็นฮองเฮาไร้ศักดิ์ บทที่สิบเก้า หลิวมู่อีเงยหน้าขึ้น เข้าใจเจตนาของฮองเฮา แต่นางกลับไม่รู้ว่าจะกล่าวสิ่งใด ขอบพระทัยที่ทรงเมตตาเพคะ นางกำนันเข้ามาช่วยประคองปีกสองข้างของกุ้ยผินให้ยืนขึ้น ก่อนจะทูลลาพานางกลับตำหนัก บัดนี้ภายในศาลาจึงเหลือเพียงเสียนผินและฮองเฮาเท่านั้น ผู้เป็นใหญ่ในวังหลังประทับโดยไม่ได้ขออนุญาต ทว่านางพิจารณาสตรีที่ยังคงก้มศีรษะอยู่เช่นนั้น เงยหน้า แล้วมานั่งสนทนากันสักหน่อยดีกว่า ขอบพระทัยเพคะ ตู้หลิวเหมยเงยหน้าขึ้น จึงเห็นว่าเกิดสิ่งใดขึ้นกับหลิวมู่อีที่มักหยิ่งพยองอยู่เสมอ มีเรื่องใดจะรับสั่งกับหม่อมฉันหรือเพคะ เจ้าเห็นว่าข้ามามิใช่หรือ มู่ถิงหลิวรับสั่งเข้าเรื่อง จนเจ้าตัวยังชะงักไปเล็กน้อย ทว่าเสียนผินเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี ที่รับสั่งมานั้นหมายถึงสิ่งใด เพคะ หม่อมฉันเห็นว่าฮองเฮาเสด็จมา แต่ก็ปล่อยให้หลิวกุ้ยผินพูดจาไม่เคารพฮองเฮาอยู่เช่นนั้น นางยอมรับอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีประโยชน์ที่จะปฏิเสธมิใช่หรือ อย่างไรฮองเฮาก็ทรงทราบอยู่แล้ว เพียงแต่ถามเพื่อให้นางพูดออกมาเองเท่านั้น เจ้าเจตนาให้นางถูกลงโทษเช่นนั้นหรือ เพคะ สำหรับหม่อมฉันแล้ว นางควรรู้ว่าเมื่อทุกคนอยู่ในกฎเดียวกัน ก็ต้องเท่าเทียมกัน นางมองสตรีเบื้องหน้า มีความรู้สึกว่านางน่าจะทูลเรื่องที่คิดในใจได้ ที่ผ่านมา หลิวกุ้ยผินอาศัยว่าบิดาทำงานในกรมคลัง สนิทสนมกับฉูกุ้ยเฟย ที่ฝ่าบาทโปรดปราน หาเรื่องกดขี่สนมอื่นมาโดยตลอด บัดนี้เมื่อฮองเฮารับสั่งว่าจะปกครองด้วยกฎแล้ว นางก็ไม่อาจอาศัยเพียงความโปรดปรานได้อีกต่อไป สิ่งที่กล่าวออกมานั้นแสดงให้เห็นได้ชัดว่าที่ผ่านมาตู้หลิวเหมยรู้สึกอย่างไรกับคนที่อาศัยเพียงความโปรดปรานรังแกผู้อื่นเช่นนั้น นางทนอยู่ภายใต้แรงกดดันและการรังแกจากหลิวมู่อี เพราะถือว่าตนสนิทสนมกับสกุลฉู ยามนี้เมื่อเห็นว่ามีคนที่จัดการกับหลิวมู่อีได้แล้ว จึงยินดีที่จะได้เห็นว่าหลิวมู่อีผู้นั้นพ่ายแพ้อย่างไร ข้าปกครองคนด้วยกฎก็จริง แต่เจ้าคิดหรือว่ากฎทำให้คนเท่าเทียมกัน ดวงตาสดใสนั้นเหลือบมองฮองเฮา เพคะ หม่อมฉันเชื่อว่าเมื่อเราอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน ทุกคนย่อมเท่าเทียมกันได้เพคะ มู่ถิงหลิวรู้สึกเอ็นดูเด็กคนนี้ ไม่ใช่แค่เพราะนางรังเกียจสกุลหลิวกับสกุลฉูเท่านั้น ทว่านางมองเห็นตัวเองตอนที่เพิ่งเข้ามาเรียนกฎหมายครั้งแรก นางถูกรังแกมาตลอดชีวิต สิ่งเดียวที่ทำให้นางเท่าเทียมกับคนที่รังแกนางก็คือ พวกเขาอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน ทว่าความฝัน ความหวังเช่นนั้น กลับเหมือนเรื่องหลอกลวงมากขึ้นทุกที ยิ่งเมื่อออกมาทำงานและได้เผชิญโลกแห่งความเป็นจริง กฎที่ทำให้คนเท่าเทียมกัน ก็ยิ่งกลายเป็นเรื่องน่าขำ สนมตู้ เจ้าว่ากฎทำให้คนเท่าเทียมกันจริงหรือ เจ้าคิดว่ากฎใดที่ยุติธรรมที่สุด ย่อมเป็นกฎหมายบ้านเมืองเพคะ บุตรชายขุนนางฉุดคร่าหญิงสาวชาวบ้าน มาเป็นสตรีอุ่นเตียงบ้าง อนุภรรยาบ้าง ขุนนางโบยตีบ่าวรับใช้จนตาย เจ้าเคยเห็นว่าใครถูกลงโทษอย่างจริงจังบ้าง แม้จะกล่าวว่าพวกเขาถูกลงโทษ แต่กฎหมายยังมีช่องโหว่ด้วยสิ่งที่เรียกว่าค่าสินไหมทดแทน ขุนนางเหล่านั้นก็แค่โยนเงินจำนวนมาก จนครอบครัวของเหยื่อพึงพอใจ แล้วก็กลับไปนอนอุ่นอยู่ใต้ชายคาเรือน ขณะที่ชาวบ้านกระทำความผิดเดียวกัน กลับต้องรับโทษถึงตาย หรือไม่ก็ต้องไปใช้แรงงานในเหมืองจนตาย แต่ตู้เสียนผินกลับพบว่ามีบางอย่างที่นางไม่อาจตอบโต้ได้ ฮองเฮากล่าวถึงเรื่องเช่นนี้ อย่างตรงไปตรงมา เสียจนนางเองก็ไม่รู้ว่าจะรับมืออย่างไร ต่อให้เจ้าบอกว่าข้าเป็นฮองเฮาที่ใช้กฎเพื่อให้สนมทุกคนเท่าเทียมกัน แต่เชื่อเถิดว่าที่จริงแล้วข้าก็ยังเป็นมนุษย์ บางครั้งข้าลงโทษนางกำนัลที่พูดจาใส่ร้ายข้าด้วยการโบยตีพวกนางอย่างแรงได้ แต่เจ้าคิดว่าไม่มีสนมคนใดที่พูดจาใส่ร้ายข้าหรือ แต่เพราะจะลงโทษคนยังต้องมีตาดูด้วยว่าทำได้หรือไม่ มิเช่นนั้นผู้รักษากฎนั่นละที่จะอยู่ไม่ได้ หมายความว่าสุดท้ายก็ไม่อาจลงโทษคนพวกนั้นได้หรือเพคะ ท่าทางของตู้หลิวเหมยอึดอัดและเจ็บปวดทว่าความจริงเป็นสิ่งเจ็บปวดเสมอ ทั้งใช่และไม่ใช่ ใช่ก็คือ ยามนี้ข้าไม่อาจลงโทษพวกนางได้อย่างเด็ดขาด แต่ก็ทำเรื่องเล็กน้อยที่พอเหมาะได้ ส่วนที่ไม่ใช่ก็คือ เมื่อข้ากำจัดสิ่งที่น่ากังวลด้านหลังของพวกนางได้แล้ว ถึงเวลานั้น อะไรที่ซุกเอาไว้ ข้าก็จะรื้อออกมาให้หมด สำหรับตู้หลิวเหมยแล้ว นางรู้สึกทั้งเข้าใจ และไม่เข้าใจในเรื่องนี้ ฮองเฮามองสตรีเบื้องหน้า กล่าวกับนางด้วยน้ำเสียงค่อนข้างใจเย็นอีกครั้ง เจ้าลองกลับไปพิจารณาเรื่องนี้ให้ดี เมื่อเข้าใจแล้วอยากมาพบข้าก็มา ฮองเฮาเสด็จกลับไปแล้ว แต่ยังฝากให้ตู้หลิวเหมยได้ทบทวนความคิด เรื่องที่ฮองเฮารับสั่งเมื่อครู่ ใช่ว่านางไม่เข้าใจ เท่าว่ายิ่งเข้าใจ กลับยิ่งรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น กฎหมายทำให้คนเท่าเทียมกัน แต่ต้องเป็นคนในระดับเดียวกันด้วย ขุนนางข้าราษฎรก็จ่ายค่าชดเชยได้ เพียงมอบทรัพย์ที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตพึงพอใจ ก็สามารถยุติเรื่องนี้ได้ ก่อนจะมีการฟ้องร้องด้วยซ้ำ ส่วนครอบครัวเหล่านั้นก็มิใช่จะโลภมาก เมื่อสูญเสียแล้วก็ยังได้บางส่วนกลับคืนมา ลำพังพวกเขาเองจะสู้กับขุนนางได้อย่างไร แม้แต่ฮองเฮาไร้คนหนุนหลัง ก็ต้องมองหน้าผู้ถูกลงโทษด้วย วันนั้นนางลงโทษนางกำนัลทั้งหลาย มิใช่เพียงปรามพวกนางกำนัลเท่านั้น แต่เป็นการเตือนผู้เป็นนาย ความรู้สึกเช่นนั้น เหมือนยิ่งทำให้ไม่พอใจมากขึ้น เหมือนว่าจะไร้ทางออกไปทุกอย่าง มามาที่รับใช้กันมาตลอดมองเจ้านายที่อยู่เบื้องหน้าแล้ว นางเองก็เข้าใจสิ่งที่ฮองเฮาต้องการสื่อเช่นเดียวกัน พระสนมเพคะ ไม่ใช่ว่าฮองเฮาจะไม่จัดการพวกนางนะเพคะ แต่ที่รับสั่งน่าจะหมายถึงจะทรงจัดการเมื่อมั่นพระทัยว่าจะไม่มีปัญหาตามมา นั่นหมายความว่าความผิดที่เกิดขึ้นไม่ได้คิดจะทรงปล่อยไปเฉยๆ ผิงมามากล่าวเตือนพระสนมของตน ทว่าหญิงสาวกลับรู้สึกไม่ค่อยสบายใจอยู่ดี มันไม่มีทางที่จะทำให้คนเราเท่าเทียมกันเลยหรือ เมื่ออยู่ในกฎเดียวกัน ก็ต้องถูกลงโทษเหมือนกัน นางอึดอัดใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ผิงมามาจับมือนางเอาไว้ พระสนม ชีวิตก็เป็นเช่นนี้เพคะ เพียงแต่บัดนี้ อย่างน้อยในวังก็ยังมีฮองเฮาที่ทรงพยายามจะให้คนอยู่ใต้กฎเดียวกัน แม้ยามนี้จะไม่อาจลงโทษทุกคนอย่างเท่าเทียมกันได้ ดูอย่างแต่ก่อนสิเพคะ ต่อให้ทำผิดยังไม่อาจลงโทษได้ สำหรับหม่อมฉันแล้ว เรื่องนี้นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพคะ ข้าก็แค่ พระสนมเพคะ ตอนก่อนจะกลับฮองเฮารับสั่งว่าหากเข้าใจแล้วอยากจะไปเข้าเฝ้าก็ได้มิใช่หรือเพคะ ตอนนี้เมื่อทรงพบแล้วว่าความยุติธรรมยังไม่อาจเกิดขึ้นได้ เช่นนั้นก็ทำเหมือนกุ้ยผินเถิดเพคะ พระสนมเองก็ต้องมีที่พึ่ง อย่างน้อยก็ช่วยให้ฮองเฮาจัดการเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้น เจ้าหมายถึง หม่อมฉันรู้เพคะ ว่าฮองเฮากำลังเปิดโอกาสให้พระสนมเข้าหา ฮองเฮาอยู่ในวัง ต่อให้มีอำนาจก็ยังไร้ผู้ช่วย หากพระสนมปรารถนาให้วังหลวงมีกฎที่เท่าเทียมกัน เช่นนั้นพระสนมก็ช่วยฮองเฮาสิเพคะ คิดว่าสุดท้ายฮองเฮาจะถูกกำจัดได้ง่าย เช่นที่กุ้ยผินว่าหรือไม่เพคะ เมื่อได้ยินเช่นนั้น หญิงสาวก็ตอบกลับด้วยสัญชาตญาณในทันที ไม่หรอก ฮองเฮาผู้นี้มิได้จัดการง่ายถึงเพียงนั้น เช่นนั้นก็น่าลองนะเพคะ มู่ถิงหลิวกำลังวางเดิมพันกับคนหลายคน คนแรกที่นางเดิมพันอย่างเต็มใจ ก็คือพี่ชายของตน นางวางเดิมพันว่าเขาจะเป็นพี่ชายที่รักน้องสาว และทำทุกอย่างเพื่อน้องสาวเพียงคนเดียวที่มี คนที่สองคือฮ่องเต้ นางวางเดิมพันในความฉลาดของเขา ว่าชายหนุ่มรู้ดีว่าควรทำอย่างไร หากเขาต้องการอำนาจ เขาก็ต้องการผู้ช่วยที่เหมาะสมเช่นเดียวกัน สุดท้ายในเวลานี้ นางกำลังวางเดิมพันกับตู้หลิวเหมย สตรีที่มาจากสกุลบัณฑิตที่มีความรู้ สตรีที่อ่อนโยนกับคนอื่น ซื่อตรง และปรารถนาจะเห็นความเท่าเทียมเกิดขึ้นในวังหลังที่โสมม นี่ไม่ใช่การตัดสินใจอย่างปัจจุบันทันด่วน ทว่าล้วนเกิดขึ้นจากการที่นางได้สอบถามข้อมูลของสกุลตู้จากเซินมามามาก่อนหน้านี้ สกุลตู้เป็นบัณฑิตที่มีชื่อเสียง ตู้หลิวเหมยเป็นบุตรสาวที่ได้รับการอบรมอย่างดี เมื่อเข้ามาอยู่ในวังหลวงแล้ว นางก็ค่อนข้างเก็บตัว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ถึงอย่างนั้นก็มีชื่อเสียงว่าปฏิบัติกับนางกำนันรอบตัวเป็นอย่างดี เห็นได้ชัดจากตอนที่หญิงสาวนางนั้นบุกมาหานางถึงที่ เพียงเพื่อถามเหตุผลว่าจะลงโทษนางกำนันเหล่านั้นด้วยเรื่องใด มู่ถิงหลิวต้องการลองเสี่ยงกับสตรีนางนี้สักครั้ง และหวังว่าผลนั้นจะออกมาดีกว่าที่คาดเอาไว้ ยามนี้นางเพียงแค่รอเท่านั้น ฮองเฮาเพคะ จุ้ยหรานรีบเดินเข้ามาจากด้านนอก วันนี้รายชื่อผู้ที่เข้าร่วมในเทศกาลล่าสัตว์ออกมาแล้วเพคะ หม่อมฉันบังเอิญได้ยินคนจากตำหนักหน้าคุยกันว่า หนึ่งในรายชื่อผู้เข้าร่วมมีมู่หยุนหยวน พี่ชายของฮองเฮาด้วยเพคะ ฮองเฮาเงยหน้าขึ้นมอง ด้วยท่าทางแปลกใจ ดูเหมือนว่าเจ้าฮ่องเต้คนนั้นยังอยากเห็นว่าพี่ชายของนางเป็นอย่างไรกันแน่ แต่เมื่อรายชื่อประกาศออกมาแล้ว ก็คงยากที่จะปฏิเสธได้ ทั้งมู่หยุนกังเองก็คงไม่อยากจะพลาดโอกาสนี้เช่นเดียวกัน แม้แต่ตัวนางเองในส่วนลึกก็ปรารถนาจะรู้ความสามารถของพี่ชายเช่นเดียวกัน เมื่อรายชื่อประกาศออกมาแล้วก็ช่างเถิด มามา หญิงสาวเอ่ยกับมามาคนสนิท ท่านช่วยหาคนออกไปถามพี่ชายข้าให้ทีว่าเขาต้องการสิ่งใดบ้าง ม้าหรือว่าธนู ถ้าเขาต้องการ ท่านก็หาสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา แล้วมาเบิกเงินที่ข้าได้ เมื่อตั้งใจจะสนับสนุนแล้ว นางก็ต้องทำให้ดีที่สุดเช่นเดียวกันเซินมามารับคำสั่ง ในเวลานั้น นางกำนันอีกคนก็เข้ามารายงานว่า ตู้เสียนผินมาขอเข้าเฝ้า รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของมู่ถิงหลิวทันที นางโบกมือให้นางกำนันไปเชิญอีกฝ่ายเข้ามา สตรีงามในตำแหน่งผินจึงก้าวเข้ามาด้านใน คนอื่นอาจเข้ามาที่นี่ด้วยความรู้สึกอึดอัดและหวาดกลัว ทว่าสำหรับตู้หลิวเหมยแล้ว สถานที่นี้แตกต่างออกไป เพราะไม่ใช่ว่านางเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรก ทว่าหญิงสาวเคยมาเยือนสถานที่แห่งนี้ ในฐานะพยานที่เห็นว่าฉู่เย่จวนถูกฮองเฮาเล่นงาน จนไม่อาจดิ้นรนได้อย่างไร กระทั่งหลิวมู่อีที่ถูกตบสั่งสอน เพราะว่าสอดปากไม่เข้าเรื่อง ในเวลานั้นฮองเฮากลายเป็นสตรีที่น่ากลัวสำหรับนางในวังหลังทุกคน ทุกครั้งที่ได้พบพระนางมักมีเรื่องเกินความคาดหมายเสมอ ทว่าตอนนี้นางกลับรู้สึกว่าฮองเฮาไม่ได้น่าหวาดกลัวมากเท่าที่คิด ทุกการกระทำของพระนางมีเหตุผลเสมอ และยังเป็นไปตามกฎอันสมควรอีกด้วย ถวายพระพรฮองเฮาเพคะ นั่งลงสิตู้เสียนผิน เจ้ามาที่นี่คงรู้ใช่หรือไม่ว่าจะย้อนกลับไม่ได้แล้ว ฮองเฮารับสั่งถามนาง ระหว่างที่กำลังนั่งลงเบื้องหน้า หญิงสาวพยักหน้ารับด้วยความเต็มใจ เพคะ หม่อมฉันรู้ดีว่าทันทีที่ก้าวเข้ามาในตำหนักของฮองเฮา ก็ไม่อาจย้อนกลับไปได้อีกแล้วเพคะ น้ำเสียงของนางเต็มไปด้วยความมั่นใจอย่างยิ่ง ถึงเวลาแล้วที่หญิงสาวต้องเติบโตขึ้นเพื่อหาที่ยืนอย่างมั่นคง ทรงทราบความสัมพันธ์ระหว่างสกุลตู้กับสกุลฉูใช่หรือไม่เพคะ บิดาเจ้าไม่ค่อยชอบเสนาบดีฉู นั่นคือสิ่งที่นางเองก็บอกออกไปโดยไม่ปิดบัง นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ฮองเฮาตัดสินใจเลือกตู้หลิวเหมยเป็นคนแรกในงานนี้ ขุนนางคนอื่นยังสงวนท่าที ต่อให้อีกฝ่ายเป็นคนที่บอกได้ว่าไม่ชอบพอกับสกุลตู้ แต่ก็อาจจะอยู่ข้างสกุลลู่ ที่จนบัดนี้แล้ว นางก็ยังไม่รู้ว่าพระทัยของไทเฮาที่แท้เป็นอย่างไร ไทเฮาทรงสงบเยือกเย็น แต่ก็เฉยชาจนยากจะคาดเดาพระทัยว่ามองสี่หยางชุนในฐานะใดกันแน่ บุตรชายที่เลี้ยงดูมาด้วยความรัก หรือเป็นเพียงหมากที่ทรงใช้บนกระดานเท่านั้น สี่หยางชุนคนนั้นถึงต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวง ทั้งหน้าและหลัง ไม่มีสถานที่ใดให้เขาได้พักผ่อนได้อย่างสบายใจ เพราะไม่รู้ว่าหลบธนูจากด้านหน้า แล้วจะมีดาบทิ่มแทงอยู่ด้านหลังหรือไม่ เขาถึงต้องรักษาทั้งอำนาจของสกุลฉูและสกุลลู่เอาไว้ให้ดี จนกว่าเขาจะมีดาบในมือมากพอที่จะรับประกันชีวิตตัวเองได้ สกุลตู้นั้นต่างออกไปเพราะเป็นบัณฑิต ได้รับการนับถือในฐานะเจ้าของสำนักศึกษาที่ดีที่สุดในเมืองหลวงแห่งหนึ่ง แม้ว่าบิดาไม่ได้รับราชการ แต่ก็เป็นนักปราชญ์ที่ฮ่องเต้นับถือ ยังมีลูกศิษย์ที่เป็นขุนนางรุ่นใหม่มากมาย แม้ว่าไม่มีอำนาจในมือ แต่ก็มีหัวใจของผู้คนเป็นฐานรอง สกุลฉูล่วงเกินบิดาของตู้หลิวเหมยครั้งหนึ่ง ด้วยการดูแคลนบัณฑิตที่สอบได้จากสำนักศึกษาของสกุลตู้ว่ามีจำนวนมากเกินไป มากจนน่าสงสัยว่าพวกเขามีความสามารถพร้อมกันจริงหรือ แม้ว่าเป็นเพียงเรื่องที่สนทนากันขณะเมาสุราก็ยังไปถึงหูฝ่ายนั้นอยู่ดี ภายหลังแม้ในท่านสกุลฉูจะปฏิเสธ เรื่องนี้ก็ยากจะลบรอยร้าวได้ ยิ่งสกุลฉูส่งฉูกุ้ยเฟยเข้าวัง แล้วทำให้ฮ่องเต้ทรงลุ่มหลงเกินควร บัณฑิตสกุลตู้ก็ยิ่งรังเกียจว่าเขาใช้มารยาหญิงล่อลวงฮ่องเต้ ทั้งที่ตนก็ส่งบุตรสาวมาเป็นสนมเช่นเดียวกัน สำหรับท่านพ่อ สกุลฉูก็เหมือนปีศาจร้ายที่คอยกัดกินที่นี่จากด้านในเพคะ เป็นความเกลียดชังที่ทำได้แค่ไม่ร่วมงานไม่สนใจเท่านั้น แม้แต่หม่อมฉันเองก็ยังมีฐานะต่ำต้อยกว่าฉูกุ้ยเฟย ไม่อาจทำให้ท่านพ่อพอใจได้ เขาดุว่าเจ้าหรือ ไม่หรอกเพคะ ตู้หลิวเหมยส่ายหน้า ท่านพ่อยังพอจะรักหม่อมฉันอยู่บ้าง เพียงแต่ก็ไม่ค่อยพอใจ เวลาที่ได้ยินว่าฉูกุ้ยเฟยได้รับความโปรดปรานมากมายเช่นนั้น เวลาพบกันหม่อมฉันก็วางเฉยเสีย ดีแต่ว่าไม่ค่อยได้พบกันนัก หม่อมฉันอยู่ในวังหลัง ท่านพ่อก็ไม่ใช่ขุนนาง ไม่ได้มาร่วมงานเลี้ยงในวังหลวงทุกครั้ง เว้นแต่ฝ่าบาทจะทรงเชิญมาด้วยพระองค์เอง เพราะเหตุนี้ทำให้ตู้หลิวเหมยพอจะอยู่ได้อย่างสบายใจ เช่นนั้นก็ดีแล้ว แต่ข้าต้องบอกเจ้าเอาไว้ก่อน ว่าข้าไม่ใช่คนดี ข้ายิ่งไม่ใช่คนที่ทำอะไรอย่างนุ่มนวลอ่อนโยน ข้าเป็นคนที่เต็มไปด้วยแผนการเลี้ยวลดมากมาย ทว่าผลสุดท้ายก็คือต้องการให้วังหลังแห่งนี้ หรือกระทั่งแคว้นนี้อยู่ในกฎระเบียบที่ควรมากขึ้น หญิงสาวเงยหน้า ดวงตาของนางแน่วแน่มั่นคง อย่างคนที่ตัดสินใจมาดีแล้ว หม่อมฉันเข้าใจเพคะ มู่หยุนหยวนที่ได้รับราชโองการ รู้ว่าน้ำหนักส่วนหนึ่งที่เขาแบกไว้คลายลง เขาไม่ได้สนใจว่าสกุลมู่จะเป็นตายอย่างไร ฮูหยินผู้เฒ่าจะล้มป่วยหลังจากนั้นหรือไม่ หรือว่ามู่หยุนไห่จะยืนต่อว่าเขาที่ด้านหน้าเรือนมาหลายวันก็ตาม ชายหนุ่มเพียงใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเท่านั้น เพราะสุดท้ายแล้วสำหรับคนสกุลมู่ฮองเฮาก็ให้ความสำคัญแก่เขามากที่สุด จะเป็นการดีกว่าที่พวกเขาไม่หาเรื่องให้ต้องเดือดร้อนรำคาญใจ แต่แล้วความสุขสงบนั้นก็พังลงเมื่อมีการประกาศรายชื่อผู้เข้าร่วมงานเทศกาลล่าสัตว์ ตามปกติแล้วผู้ที่จะเข้าร่วมงานได้ล้วนเป็นขุนนางหรือบุตรชายขุนนางที่ต้องมีรายชื่อระบุเอาไว้เท่านั้นเพื่อความปลอดภัย ส่วนบ่าวรับใช้จะเป็นความรับผิดชอบของเจ้านายที่ต้องดูแล เดิมทีสกุลมู่มีรายชื่อผู้เข้าร่วมเพียงสองคนเท่านั้น คือมู่หยุนกังและมู่หยุนไห่ ทว่าวันนี้เมื่อรายชื่อมาถึง กลับมีชื่อของมู่หยุนหยวนด้วย ในเมื่อฝ่าบาทมีรับสั่งลงมาแล้ว เจ้าก็ต้องไปร่วม มิเช่นนั้นไม่ใช่แค่สกุลมู่ที่จะเสียหน้า แต่ฮองเฮาเองก็จะเสียหน้าเช่นเดียวกัน มู่หยุนกังพยายามกล่อมบุตรชายคนโต เขาไม่รู้ว่าเป็นฮองเฮาที่เสนอชื่ออีกฝ่าย หรือว่าเป็นฮ่องเต้ที่ต้องการพบมู่หยุนหยวน แต่เมื่อโอกาสมาแล้วก็สมควรต้องคว้าเอาไว้ ก็คงจะเป็นฮองเฮาที่เสนอชื่ออยากให้พี่ชายได้หน้าแต่จะว่าไปแล้วคงเป็นงานถนัดอยู่หรอกเข้าป่าจับสัตว์เอาตัวรอดน่าจะเป็นสิ่งที่เจ้าทำอยู่เป็นประจำไม่ใช่หรือ มู่หยุนไห่อดไม่ได้ที่จะพูดเช่นนั้นความเกลียดชังที่เขามีต่อพี่ชายต่างมารดานั้นนับวันมีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่าไปฟังที่น้องพูดเลยอย่างไรก็มีรายชื่อออกมาแล้วมู่หยุนกังพยายามกันบุตรชายคนรองออกไป เมื่อรายชื่อออกมาแล้วก็ช่างเถิด ข้าจะไป ดีแล้วบิดาพยักหน้าแล้วจากไป ยามนี้เขาไม่รู้ว่าเหตุใดต้องหวั่นเกรงบุตรชายคนโตนักทั้งยังไม่อาจคาดเดาได้อีกด้วยว่าอีกฝ่ายจะทำสิ่งใดทุกครั้งที่อยู่ต่อหน้าก็เหมือนเขาเองไม่มีอำนาจในฐานะบิดาที่จะบังคับอีกฝ่ายเลยมู่หยุนหยวนไม่สนใจบิดาเขารับปากมิใช่เพียงเพราะรายชื่อแต่เพราะรู้ว่าฮองเฮาก็ต้องเข้าร่วมงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันคงจะดีกว่าถ้าเขาเฝ้าดูความปลอดภัยของนางเองทั้งยังเพื่อให้ได้พบหน้าฮ่องเต้สุนัขนั่นสักครั้งอีกด้วยทว่าขณะชั่วความคิดนั้นถูกขัดด้วยเสียงของสาวใช้ที่กล่าวว่ามีนางกำนัลจากวังหลวงมาพบเขา
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ